จะกลับอจกก็อช่วงที่อยู่ที่นู่นก็น่ากลัวพอสมควรเพราะว่าโอไมครอนแบบกําลังมาค่ะก็ตัวเลขสูงมากที่นู่นคือสองวันสุดท้ายก่อนที่เจนจะมาเมืองไทยอะค่ะคนติดวันละหนึ่งล้านคนแล้วแบบเจนน้องกับมิกก็คือต้องแบบระวังตัวเองมากๆะค่ะ ไม่ใช่ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่าในเมืองไทยเราอยู่แต่บ้าแต่พอที่นู่นก็หวัดระแวงเลยคะ่ะน้องต้องดูแลยังไงเีูโอ้โหเจนก็คือแบบพยายามแบบก็คือถ้าน้นงเขาจับหรืออะไรเราก็พยายามล้างมือให้เขาอ่าค่ะ <c ười> แล้วก็ใส่มาสก์ให้น้องประจำอันนี้คือทิทแปแรกใช่เป็นไง,ง <c ười> นไงบ้างคะพ <c ười> ี่เตรียมตัวอย่างไงบ้างาที่คิดมั้ยคือเราก็กลัวมากค่ะแล้วก็สองจิตสองใจว่าเอ๊จะยังไงดีแต่ด้วยความที่แบบเออเราอยากให้เขาแบบ มีแบบเหมือนทริปของเขาเองแล้วเขาก็ยังไม่เคยได้ไปไหนเลยอะค่ะก็เต็มตัวอย่างดีที่สุดเห็นพาน้องไปเที่ยวสวนสนุกต่างๆดูเขาตื่นเต้นเขาชอบมากเป็นไงเต้เนแล้วโมเมนต์นั้นก็เือือตาแบบเต็มที่เลยนะไปถึงก็คนแบบเยอะมากเยอะแบบเดินเบียดกันเลยอะค่ะก็เราก็ค่อนข้างตอนแรกก็กลัวสักพักก็กลัวตอนกลับก็ยังกลัวอยู่ก็ตรวจตรวจกันแบบวันเว้นวันเลยอะค่ะ เาะแม่บางคนก็จะกังวลเรื่องตอนหมักขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องก็น่ากลัวเพราะว่าเพราะว่าเจนน่ะกลัวแบบน้องเอามาส์ลงนะคะซึ่งน้องก็เอามาสลงเราก็ต้องคอยแบบคอยดึงใส่ใ้เขากัค่ะมีอะไรมะไม่มีเลยแต่เขาจะติดเจนมากเพราะว่าเหมือนกับแบบพอเขาจะนอนนะคะเขาก็จะเป็นแบบแม่อุ้มแม่อุ้ม ให้แม่มาอุ้มอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนก่อนจะบินอะไรเงี้ยมีอับกังวลไหมคะว่าถ้าเกิดอยู่บนเครื่องบินแล้วจะยังไงจะมีมองแง่หรือมีตื่นเต้นแต่ปรากฏว่าไม่มีเลยแล้วแบบราบรื่นตลอดทริปราบรื่นนี่คือแม่ไม่ได้นอนเลยนะเพราะจะต้องคอยแบบคอยดูแลเขาค่ะคุณพ่อนอนตลอดทริปมีสกิลไม่เอาแบบช่วยดูช่วยเปนหน่อยพัดกันหน่อยก็ลูกไม่เอาพ่อลูกก็ต้องแบบแม่กอดนอนอะไรเงี้ย ยังว่าอยากอันนี้คือเป็นทริปของเขาเองโดยเฉพาะเลยใช่ค่ะเขาเตรียมอะไรไว้ให้เขาว่าที่พาไปที่นู่นแบอก็เป็นทริปเด็กอ่ะส่วนสนุกวันเว้นวันวันนี้จะพาไปเล่นที่ไหนดีพาไปดูสัตว์พาไปคือพาไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะค่ะการเที่ยวที่แตกต่างจากก่อนนะที่เราเคยแบบว่าไปอเมริกามาอะไรเงี้ยเออต่างกันเลยเพราะตอนนั้นนี่แม่ช้อปปิ้งอ่ะ อันนี้ไม่ได้ชอบก็คือไม่ชอบไม่ได้เข้าร้านเลยแม่แบบแม่เบื่อเลยอ่ะแม่ต้องเอนเตอร์เทนลูกเป็นทริปของลูกจริงๆริอะค่ะคือไปกันแค่สามคนค่ะโหดโหดมากเป็นทริปลุยจริงๆริอะค่ะแต่มันได้ประเลก็เป็นเงินกลับมาสุดๆดีค่ะใช่ก็ทำให้แบบทุกคนแบบระวังตัวเองมากขึ้นเปนอะไรอย่า้สึกือก่อนเลยไหมเวลาไปเชีวิตก็จริงๆไม่นะคือด้วยความที่แบบว่าเราแบบระวังตัวกันเองแบบมากๆากอะค่ะ แต่แค่ว่าเวลาเห็นคนไม่ใส่มาส์เราจะแบบทำตัวไม่ถูกอ่ะก็ใช่เพราะแบบสองปีที่ผ่านมาคือเราจะเจอทุกคนใส่เงี้ยพอเราเจอคนไม่ใส่เราจะแบบถอยมานิดนึงว่าแบบเอ๊ยยังไงดีก็ก็เดินแบบหลีกไปอย่างเงี้ยค่ะที่นู้นเขาเริ่มเบื่อกันด้วยเนาะใช่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใส่ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะมาถึงไทยเราก็ตรวจถี่ๆเลยนะโอ้โหถี่มากทั้งแบบอยู่ที่นู้นก็เช็ค ก่อนกลับก็เช็คกลับมาเช็คเช ek, ็คเช็ควันเว้นวันนะคะ่างี้ตุ่นนมน้องตุ่นได้ยังไงตุ่นแย้จมูกโดนน้ำลายน้ <ús> องน้ำลายแย่ปากอ่ต้องคอตีกิริยาอย่งไรบ้างหรือมีบ้างร้องร้องจนไม่กล้าลงคลิปเลยอ่ะโอ้สงสารเรียกว่าถ้าปักเรื่องแบบโรคอันต้ายก็จะเป็นคลิปที่แบบเต็มที่สนุกใช่แต่ว่าตอนนี้คือจนว่าเด็กทุกคนนะคะก็คือ เราทุกคนต้องระวังตัวกันเองแล้วโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ด้วยอ่ะไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนไม่ว่าจะเมืองไทยหรือแบบที่อื่นเนี่ยเจนว่าทุกคนก็คือต้องระวังตัวเอง,อง,ลงแล้วากลับมาเราจะคือกับสัมหรือว่าเออครั้งนี้เราได้ประสบการณ์ยังไงบ้างหรือเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรมาเ <c oughs> ขาโตขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นคลิปแรกของลูกเปิดประสบการณ์ใหม่เลยไปต่างประเทศใช่ประสบการณ์พ่อแม่ละว่าใจว่ใจเลยพราพ่อแม่จะตายยังไงอถึงจะมีคลิปหน้ามา ว่าปีนี้มันก็บอบบางอะไรไปแล้วขอปีละครั้งดีกว่ามันเหนื่อย <c oughs> อ่ะ <c oughs> เหนื่อยแม่เหนื่อยแม่คือแบบจัดกระเป๋าด้วยเตรียมทุกอย่างแล้วแบบคือต้องดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้อะไรคือเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือหน้าที่แม่คนเดียว <c oughs> มีทำคลิปคอนเทนต์ด้วยใช่ไหนจะคอนเทนต์อีกเห็นปะต้องสวยอีกออกกําลังกายกันดีกต้องออกกําลังกายดูแลลูกอีกอย่างนี้แสดงว่าลูกคนที่สองก็คือต้องพักยาวเลยเพราะว่าอพักก่อนพักก่อนแลนก็คือแบบ ใช่ค่ะจริงๆอยากมีไหมคะยังอ่ะง่วงเลยพูดละง่วงเลยก็กะายไปหมไม่หอดเลยมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะพี่คือการแบบดูแลเด็กคนหนึ่งมันมันใช้ energy เยอะมากอะคะ่ะแล้วเจนคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก่อนหน้านี้สองปีที่ยังไม่ได้ถ่ายละครก็คือแบบตื่นมาก็คือลูกแล้วก็สลับกับปั๊มนมอย่างเงี้ยมันเลยแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะพูดใชไ เวลาของคุณแม่แบบไม่ได้มีแบบส่วนตัวไม่มีเลยเวลาคุณแม่โดนลูกเอาไปหมดแล้วทุกอย่างเป็นของลูกนี่ทุกวันนี้งีบตอนกลางวันนะลูกก็จะแบบถือไมโครโฟนมาร้องเอลซ่าใส่หูอะ <c oughs> คือแบบเจนไม่ได้มีเวลาเป็นแบบของตัวเองเลยอะคนก็อมองว่าน้องก็โชคดีตรงที่ว่าสามารถทํากิจกรรมที่พ่อแม่ทําอยู่ได้เขาชอบมากออกกาลังกายคือเขาเป็นเด็กลุยมากค่ะแทบจะเป็นเด็กผู้ชายเลยแหละเป็นเด็กแบบเฮาเฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้งใส่แบบเป็น คือเหมือนออมันมีส่วนนะมันมีผลนะฉนว่าปลูกฝังนะมันเหมือนกับแบบคือพ่อแม่ออกกำลังกายทุกวันไม่มีวันไหนไม่ออกวันพักก็คือแบบยืดยืดแต่ก็ยืดในห้องออกกำลังกายอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเขาเข้าไปในห้องออกกำลังกายเขาจะรู้เลยว่าเขาต้องหยิบหยิบอุปกรณ์นี้แล้วก็เดี๋ยวต้องยอกขึ้นเดี๋ยวเขาต้องย่อนะเดี๋ยวเขาต้องแบบเอาลูกบอลมาโยน คือเขาเป็นเด็กออกกําลังกายเลยอะคะ่ะแต่พอตอนนี้เขาโตขึ้นเจนต้องระวังเลยว่าเดี๋ยวเขาจะเรียนแบบแลเลยเพราะว่าอย่างถ่ายแบบไอ้ถ่ายรูปเขาก็เรียนแบบเราก็สนหน้าติ่ใช่เพรางว่าถึงว่า้องรลบข้างเลยตอนนี้เจนไม่มีสังคมเลยเราะไม่ได้ออกไปหาใครเลยเพราะฉะนั้นแบบคือตอนนี้คือ,ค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 อกลายเป็นแบบเหมือนโลกยุคใหม่อะคะ่ะที่เราไม่ค่อยได้เจอใคร เด็กๆเองก็ไม่ค่อยได้มีสังคมที่จะออกไปแบบว่าเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเจนก็เลยยังไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลมากนักค่ะเฮ้ยเจงว่เข้าใจคุณนานาแล้วเข้าใจมากแล้นานามีสองด้วยอันนี้คือกลับมาถ่ายละครเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็ใกล้จบถ่ายอยู่เลยไหมคะแบบว่าเลี้ยงด้วยแล้วก็ทำงานด้วยแต่โชคดีที่เขาโตที่เขาโตหน่อยใกล้จบยแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยเพราะว่าเพราะว่าของด้วยความที่หนุนต้องกรต้องไม่ถ่ายหนังด้วยเพราเรื่อแว่าละครเราก็เป็นจานด่วนด้วยอจริงนะเจนว่าพอเป็นน้องด้วยทุกอย่างจานด่วนหมดเลยแต่ว่าละครก็มันจะใช้เวลามากกว่าหนังอะค่ะเจนว่าหนังน้องน่าจะได้อ่อนก่อนคุณเจนคุณเจนเข้าที่เข้าทางเดินกับกลับมาตอนเข้าที่เข้าทางเดินก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือบางบางอาทิตย์ก็ถ่ายบ้างอีกอาทิตย์บางทีก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ก็แบบบางทีแบบเหมือนคนเป็นไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องหยุดตีกัาทีหนึ่งมาวันนกองใช่ใชู่้เข้าใจนะว่าเวลาแม่ไม่อยู่บ้านทั้งวัน่ะตอนนี้ยังเข้าใจแต่เจนว่าณถ้าอีกปีหนึ่งอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เขาแบบเจนอ่ะเวลาไปไหนอ่ะเจนจะสมมติเจนมาทํางานเจนก็จะบอกเดี๋ยวมามีไปทํางานนะคะเดี๋ยวมามีกลับมานะคะหนูเป็นเด็กดีนะลูก โอเคโอเคบายบายกินข้าวเยอะๆนะโอเคโอเคแต่คือเขาอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายแต่ถ้าไปนานแล้วแบบไม่ได้ส่งเขาเข้านอนอะ่ะสงสัยเขาอาจจะสงสัยมันทำให้ตารางเจนต้องมีกำหนดว่าสามทุ่มจนต้องถึงบ้านหรือสามทุ่มต้องส่งลูกเข้านอนเลยก็ไม่อะค่ะเจนถ้าเจนทำงานคือทำให้สุดสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเจนก็ต้องทำให้สุดอืเพราะว่าเจนไม่อยากกังวล่ะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวงานแล้วแบบเจนมากำหนดว่าได้แค่ทุ่มหรือสองทุ่มไม่อยากกำหนดอย่างนั้นนะคะ ว่เาเลยคุณพ่ออย<ช>ู่อะไรใช่สลับกันสลับกันที่ที่ปลูกหญ้าได้แบบว่าไปเจอตัวกู้กรณีแล้วเนาะจะตักที่ฟอ,องรองไปก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยตอนปลูกหญ้ามาเล่าอย่างเงี้ยมาก็เหมือนตอนนั้นเราอยู่ต่างประเทศคือจริงๆก็ก็คุยกันตลอดนะคะคุยกันก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่ได้เป็นประเด็นในชีวิตอะ่ะเราแค่โอเคก็จัดจัดการไปตามตามเรื่องแล้วก็ตามตามที่ ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรจริงจริงขนาดแท็กซี่เขาจับตัวได้เราวอันลดลงประการเข้ามาคอมเมนต์ไม่มีเลยคือ่มขไปหมดเลยจริงๆมันเป็นคนกลุ่มเดียวกลุ่มเดิมๆกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวที่เหมือนกับนานมาแล้วอะไรเงี้ยจริงจริงชีวิตเจนไม่ได้มีอะไรให้แบบเจนก็พอจะทราบทราบตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบน่าจะเป็นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเจนไม่ได้สนใจไงและอีกอย่างคือ เหมือนกับตอนนั้นต้องไม่ดีมีลูกไม่ดีแบบเออต้องการให้เป็นประเด็นขึ้นมาหรือว่าเดี๋ยวจะหาว่าเจนแบบรังแกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกอ,ออกปะด้วยความที่เราทําง,งานในวงการโอเคเจนเข้าใจได้แต่แบบวันนี้มันเหมือนกับพอเรามีลูกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สมควรหรือเปล่าในวันนี้สัมาษกค็ทำธุรกิดอะไรเงี้ยเราลำพูดทางกฎหมายเงี้ยตัวก็เจเจนก็อยู่เฉยๆค่ะแต่เจนก็อยู่เฉยๆจริงๆสบายใจขึ้นเลพทุกคนแบบ ได้จับตัวเขาเป็นเกิดมีตัวอย่ไปเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่มากกว่าแต่ถามว่าเจนสบายใจหรืออะไรด้วยเจนก็อืมจริงๆมันเป็นเราต้องคุกมานานมากนะที่แบบว่าเราเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเจนก็รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรออกมาจากชีวิตนิดนึงก็คือเขาอ่ารก็คือต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอืม ใช่เทา่านั้นแหละนี่คือจบยังคหเจ่้างยังค่ะไม่เพราะจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้ไม่ได้แบบเดือนสองเดือนจบไงคือแบบเวลาแบบทําอย่างเงี้ยมันต้องเป็นไปตามกระบวนการแล้วกระบวนการก็คือต้องเข้าคิวทุกอย่าง<ม>อก่อนมันจะแบบหนึ่งคนแล้วก็ต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปหนึ่งไปสองอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ เขาใช่เขาพอมีสิบคนแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นๆที่ต้องมาแบบนี้เป็นคนคุณปู่คุณย่าที่จะไปจัดการจัดการให้ไม่อยากไม่อยากเจอเองคือเจนบางทีเวลาเจนจะไปอย่างเงี้ยคือเราติดธุระเราติดถ่ายละครเราอะไรเงี้ยก็คือคุณปู่นธุ์ยาก็คือต้องไปให้เขาให้เคิดว่าจะเป็นเป็นมาคือเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าด่าตามกระแสต่ไรแล้วยังไงอ่ะมันในการมันผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เจนก็เป็นผู้หญิงแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราทําอะไรอยู่มีหน้าที่อะไรคือถ้าชีวิตเราแบบโอเคอยู่แล้วเจนว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับชีวิตใครอ่ะอคือแบบไม่ต้องตามกระแสอ่ะเราก็เป็นไปตามที่แบบเราต้องทําหน้าที่ของเราในแต่ละวันดีกว่าคือพี่เจนก็ยังมีเงินมว่าก็คือจะเอาเรื่องให้เป็นทีมถึงแม้จะมีไก่เหยียบก็คือจะทำไม่ออกไม่ยอมแน่นอนให้ตํารวจเป็นคนพิสูจน์เจนจะแบบเจนจะไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ยอมหรือว่าไม่อะไรให้ตำรวจปฏิบัติตามหน้าที่ค่ะผิดว่าไปตามผิดกฎหมายมีอะไรเพื่อเอาแบบนั้นคือถ้าไข่เอี่ยมอะไรเนาะไม่รู้จะพูดอะไรคือคุณเอาจริงแม่ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะคือถ้าทำลูกก็คือแบบจบอ่ะอืมก็คือปกป้องไปตามกฎหมายถูกเซนูขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจนนี่ โอเคค่ะี้ครับพี่เจนกองแก้วด้วยขอโทษนะล้าขอตเงนล้อด้ไหพี่เจนมีใจดูด้วย